สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมได้นำเอาสาระความรู้ในเรื่องของการตรวจสอบการปฏิบัติงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ เขาได้ดำเนินการตรวจสอบการปฏิบัติงานของท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล หรือองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งพบว่าการปฏิบัติงานของท้องถิ่น ใน หลายๆพื้นที่นะครับ ก็ยังปฏิบัติงานไม่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย ซึ่งมีหลายประเด็นด้วยกันนะครับ ในคลิปนี้เป็นข้อตรวจสอบ ในเรื่องของการปฏิบัติไม่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายในเรื่องของการจัดทำฎีกาเบิกจ่ายเงินนะครับ ประเด็นที่เขาตรวจสอบพบเนี่ยนะครับ หนึ่งก็คือหน่วยงานคลังเนี่ยเป็นผู้จัดทำฎีกาเบิกจ่ายเงินแทนหน่วยงานผู้เบิกนะครับ ซึ่งตามกฎหมายเนี่ยหน่วยงานผู้เบิกต้องดำเนินการจัดทำเองนะครับ สอง การจัดทำฎีกาด้วยระบบ อี แอล เอ เอส นะครับ มีการจัดทำฎีกาในระบบ แต่ว่ามีการระบุเลขที่ฎีกาจากระบบมือนะครับ ทีนี้ในระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ ในระเบียบการเงิน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ข้อ สี่สิบ เนี่ย การเบิกเงินของท้องถิ่นให้หน่วยงานผู้เบิก ขอเบิกกับหน่วยงานคลังนะครับ โดยให้หัวหน้าหน่วยงานผู้เบิกเนี่ยลงลายมือชื่อเบิกเงิน และให้วางฎีกาตามแบบที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกำหนดนะครับ และในข้อ หนึ่งร้อยห้า ให้ท้องถิ่นจัดทำบัญชีโดยระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ หรือในระบบ อี แอล เอ เอส นะครับ ซึ่งอย่างน้อยต้องประกอบด้วยระบบการทำงานเนี่ยสองระบบ และในหนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่มท ศูนย์แปดศูนย์แปดจุดสอง ทับว สามหนึ่งสี่สี่ ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เรื่องซักซ้อมความเข้าใจเกี่ยวกับการเบิกจ่ายเงินของท้องถิ่น ซึ่งกำหนดให้หน่วยงานผู้เบิกเป็นผู้จัดทำฎีกาขอเบิกกับหน่วยงานคลังนะครับ เพราะฉะนั้นหน่วยงานผู้เบิกจะต้องจัดทำฎีกาเองนะครับ ต่อมาในข้อที่สามนะครับ หนังสือกระทรวงมหาดไทยที่มท ศูนย์แปดศูนย์แปดจุดสี่ ทับว ห้าเก้าหนึ่งสอง ลงวันที่ สิบสอง ตุลาคม หกหนึ่ง เรื่องการยกเลิกการจัดทำบัญชี ด้วยมือขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดทำบัญชีด้วยระบบมือเขายกเลิกไปแล้วนะครับ ในข้อที่สี่ หนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่มท ศูนย์แปดศูนย์แปดจุดสี่ ทับว สองหกศูนย์แปด ลงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม หกสาม เรื่อง ซักซ้อมแนวทางปฏิบัติในการจัดทำบัญชีของท้องถิ่น นะครับ สิ่งที่ส่งมาด้วยก็คือ หนึ่ง คู่มือการบันทึกบัญชีในระบบคอมพิวเตอร์ของท้องถิ่นก็คืออในระบบ อี แอล เอ เอส นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในข้อบกพร่องทั้งสองข้อนี้นะครับ ก็คือการจัดทำฎีกาเนี่ยหน่วยงานจะต้องเป็นผู้จัดทำเองนะครับ และวางฎีกาเบิกจากหน่วยงานคลัง การจัดทำฎีกานะครับ จะต้องจัดทำด้วยในระบบ อี แอล เอ เอส นะครับเขายกเลิกการจัดทำด้วยระบบมือแล้วนะครับ